จงหลวน นางใจถึงจริงๆ กล้าทำกับตัวเองถึงขั้นนี้เชียว ตอนนี้นอกจากนางจะไม่ตกจากม้าจนต้องอับอายขายหน้าแล้ว กลับได้รับคำชมจากผู้อื่นแทน แต่เราอาศัยช่วงชุลมุนเอาถุงผ้าหอมจากหลี่เหยามาแล้ว ไม่มีใครคิดหรอกว่าความลึกลับในครั้งนี้ถูกซ่อนเอาไว้ในถังผ้าหอมเล็กๆ ท่านพี่ รอบนี้เราเสมอกัน ต่อจากนี้ข้าจะตั้งหน้าตั้งตารอชม ท่านโหนี่จริงๆเลยนะ เห็นว่าคุณหนูทำให้เขาได้หน้า ถึงได้เตรียมรถม้าสุดหรูไว้ให้คุณหนูใช้ไปสอบเข้าที่วิทยาลัย ก่อนหน้านี้ไม่ยอมให้คุณหนูออกจากจวนเลยด้วยซ้ำ เอ๊ะ สุยหลิวคนโง่ ไม่มีอะไรน่าโมโหหรอก การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ง่ายๆแบบนี้ทำให้วางใจยิ่งขึ้นซะยิ่งกว่า แต่คุณหนูเป็นลูกสาวแท้ๆของพวกเขานะเจ้าค่ะ <laughs> วางใจเถอะ ข้าจะค่อยๆเอาทุกอย่างคืนมา รถม้าสุดหรูในวันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นก็เท่านั้น เอ๊ะ อะ อะ โป๊ก จุบ คนขับรถม้าทำอะไรเนี่ย ถ้าทำให้คุณหนูพลาดการสอบเขียนหนังสือจะทำอย่างไร ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวข้าจะไปดูสักหน่อย เอ๊ะ อะ อืม ฟุบ นี่ พวกเจ้าเป็นใคร ปล่อยคุณหนูของเราเดี๋ยวนี้นะ ตุบ อะ ปะ ปล่อยคุณหนู พลุบ คุณหนูรีบหนีไปเจ้าค่ะ แย่แล้ว คุณหนูถูกลักพาตัวไปแล้ว ตอนนี้คุณหนูต้องอยู่ในมือของพวกคนชั่วแน่เลย สุยหลิวอย่าร้อง ตอนนี้เจ้าต้องไปตามหาคนมาช่วยคุณหนูนะ ปึก ใครกันน่ะ เดินไม่ดูทาง อะ เจ้าคือสุยหลิวบ่าวรับใช้ข้างกายของจงหลวนใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นกับนางเหรอ อะ คุณชาย คุณชายช่วยคุณหนูด้วยเจ้าค่ะ คุณหนูถูกลักพาตัวไป เอ๊ะ อะไรนะ สุยหลิว เจ้ายังไหวอยู่หรือไม่ พาข้าไปยังที่เกิดเหตุที ข้ายังไหว ข้ายังไหวเจ้าค่ะ ไป จงหลวน รอข้าก่อนนะ ภายในรถม้ายังมีกลิ่นของยาสลบอยู่ ของตกแต่งภายในรถหรูไม่มีความเสียหาย เป็นฝีมือของคนที่ได้รับการฝึกอบรมมาอย่างดี หรือว่าจะเป็นคนของราชวงศ์เซี่ยล่ะ คุณชายจี้ พบอะไรบ้างไหมเจ้าคะ เจ้ากลับจวนไปหาท่านโหก่อนเถอะ ข้าจะ ไม่ได้ ติ้งหยวนโหไม่มีทางลงมือเพื่อช่วยจงหลวน กลับกันมีแต่จะทำไม่ดีกับจงหลวน มีแค่เราต้องหานางให้เจอก่อนเท่านั้น ซุยหลิว เจ้ากลับจวนไปอย่างเงียบๆซะก่อน ข้าจะพาคุณหนูใหญ่ของเจ้ากลับมาเอง ไป จากสถานการณ์ในตอนนี้ คงต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน คงต้องขอความช่วยเหลือจากพวกเขาแล้ว รับปากแม่ อย่าแก้แค้น ชีวิตที่ดีต่อไป ข้าไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกเสียใจในภายหลัง ว่าทำไมตอนนั้นถึงไม่ยอมทำอะไรเลย ข้ายอมกลับมาคิดว่าตรงไหนยังทำไม่ดี จากนั้นครั้งหน้าจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์แล้วทำมันต่อไปก็พอ เซียวฉียี่ เจ้าพอใจแล้วเหรอ ฮึบ ก็ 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 พิว เอ๊ะ องค์ชาย ท่านยอมเป็นฝ่ายติดต่อพวกเราก่อน เพื่อผู้หญิงคนนั้นอย่างที่คิดจริงๆ องค์ชาย การที่ท่านทำเช่นนี้ ท่านไม่รู้สึกผิดกับความคาดหวังของพวกเราเลยเหรอ <laughs> เอ๊ะ เป็นฝีมือของพวกเจ้านั่นเอง ใช่แล้วล่ะ หม่อมฉันไม่อาจเฝ้ามองดูท่านหลงระเริงในความรัก และถูกชักนำไปในทางที่ผิดได้หรอก แต่ท่านวางใจเถอะ พวกเราไม่ได้ทำอะไรนาง เพียงแต่นำนางไปขายให้กับพวกค้ามนุษย์เท่านั้นเอง <laughs> จะไม่ยอมให้นางปรากฏ ปึ้ง อะ ท่านกล้าดียังไง <coughs> กล้าดียังไง ต่อ ต่อให้ยามนี้ องค์ชายข้ากระหม่อม กระหม่อมก็ไม่เสียใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไป ความงามทำให้คนเราหลงผิดนะองค์ชาย ปล่อย เจียงหมู่เหอ ข้าเคารพท่านในฐานะคนเก่าแก่ของเสด็จแม่ แต่ท่านลืมอะไรไปหรือไม่ ในฐานะที่ข้าเป็นองค์ชายเพียงผู้เดียวของราชวงศ์เซี่ย ข้าคือเจ้านายของพวกท่าน แกร่ง ผู้ที่ขัดต่อเจตจำนงของข้าจะต้องชดใช้ เจ้าบอกมา ตอนนี้นางอยู่ที่ไหน ตีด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  คำเตือน คำเตือน พระเอกเล่นบทพล็อตเล่มแรก การเกิดใหม่ของเจ้าโลก ของศึกชิงตำแหน่งเจ้าโลกสำเร็จก่อนกำหนด พล็อตต่อจากนี้จะได้รับการแก้ไขโดยอัตโนมัติ <laughs> โอ้ สินค้าชิ้นนี้ดีเลยนี่ เช่นนั้นคืนนี้ก็ลงไปรับแขกซะเถอะ อืม นี่ นี่ข้าอยู่ที่ไหนนะ อ๋อ ฟื้นแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> ที่นี่ก็คือหอคณิกายังไงล่ะ เอ๊ะ เอ้ยยา ตกใจจนหน้าซีดเช่นนี้ ช่างทำให้ผู้คนสงสารดีแท้สินะ ไม่แปลกใจเลยที่มีลูกค้ายอมควักเงินจ่ายสูงถึงห้าสิบตำลึงเงิน หลังจากที่มองเห็นเจ้าจากเพียงไกลๆ รีบเตรียมตัวเร็วเข้า คืนนี้เจ้าจะต้องเริ่มรับแขกแล้วล่ะ ไม่นะ เจ้า บัดซบ นี่คนพวกนี้ถึงกับป้อนยาให้กับเรา ใครจะสนว่าได้หรือไม่ ก้าวเข้ามาอยู่ในที่ของเหล่าเหนียง ก็ต้องกลายมาเป็นคนของเหล่าเหนียงสิ ตาเออ ดูเหมือนนางจะเป็นคนที่ไม่ยอมรับอะไรง่ายๆ วันนี้เจ้าเฝ้านางเอาไว้ให้ดีๆ ข้าไม่ยอม คุณหนูอย่างข้าเหตุใดจึงมีค่าเพียงห้าสิบตำลึงเงิน เช่นนี้มันหยามหน้ากันชัดๆ แถมนี่มันยังดูถูกสติปัญญาของแม่แล้วอีกด้วย แล้วเจ้าคิดว่าตัวเจ้ามีค่าเท่าใดกันล่ะ หากว่ากันตามลักษณะท่วงท่าของนางแล้ว จริงๆราคาควรจะสูงกว่านี้จริงนะ หรือว่าบางทีอาจจะสามารถเพิ่มราคาได้จนถึงแปดสิบตำลึงเงิน สักห้าร้อยตำลึงก็คงจะฝืนใจยอมรับได้ <laughs> ห้าร้อยตำลึงเหรอ นี่เจ้าไปปล้นเอาซะดีกว่านะ เมื่อมีสตรีมาใหม่ ท่านก็เอาไปได้ขายให้ลูกค้าเชยชม การที่พวกท่านทำเช่นนี้ แน่นอนว่าย่อมไม่สามารถเรียกราคาสูงๆได้ เพราะอย่างไร รสนิยมของลูกค้าก็เป็นเรื่องที่ตายตัว มิสู้หาสตรีที่เป็นดั่งหวนอ้วน เฟยผอม มาให้ลูกค้าประมูลไม่ดีกว่าเหรอ รีบอธิบายเร็วเข้า ติดกับแล้ว ข้าพูดจบแล้วท่านเข้าใจหรือยัง เป็นไปได้เป็นไปได้ ที่แม่นางกล่าวถึงหลักการลำดับขั้นความต้องการของมาสโลเองก็ฟังดูมีเหตุผล อาจารย์มาท่านนั้นเป็นสหายของแม่นางเหรอดำรงตำแหน่งอยู่สังกัดใดกันล่ะ บนสวรรค์ แม่นางข้าช่วยท่านเอง ปึ้ง ชิง ปล่อยนางซะ จุ ใครก็ได้มานี่เร็วมีคนร้าย ท่านแม่แล้ว นี่คือความกตัญญูที่ข้ามีต่อท่าน เอ๊ะ ท่านแม่แล้วไม่เคยได้ยินเหรอที่ใครเขากล่าวกันว่าตัวร้ายมักจะตายเพราะพูดมาก จึก ข้าเองเจ้าไม่เป็นไรใช่หรือไม่ อะ ข้า เออ เอ๊ะ